แม่บอยมาเบิงบอยต้นหญ้ากับคนเนี่ย
4 เมตรนี่3 เมตรนี่
เอาอัน
4 เมตร
ลืมถามตัวอันแม่ละเอียดอยู่บ้านใดก่อตำบลใดก่อ
น้องเว้งหัวซ้ายตำบลชุมพร
โอ้ตำบลชุมพรแต่ว่าลูกชายโทรมาถามแม่ค่ะก็เลยบอกว่าถือเนาะ
น้องเว้งหัวซ้ายตำบลชุมพร
โอ้จังหวัดร้อยเอ็ดเฮานี่ล่ะติ โอ้ยเบิ่งแน่
คนหายังเงาเนี่ย
พี่น้องเอ้ยอันแม่ละเอียดฟาร์มเพิ่น มาส้มสวนมาเบิงหญ้าเนเปียแม่สูงเท่าใด
สูงอัน159
โอ้ห่วย
เบิ่งหญ้าเพิ่นดูบู
ได้ 3 เมตรบ่บ่อยตัวว่า
รถแรกแจกแถมด้วยนี่หญ้างามปานนี่
เนี่ย นี่ เนาะถ้าลังมองมันก็สิ4 เมตรพูนล่ะพี่น้องนี่
แม่นเบิ่งแน่
โอ้ขอบคุณแม่ละเอียดฟาร์มเด้อที่มาส้มสวนแล้วก็เพิ่นก็มาพันหญ้าแม่ค่ะพี่น้อง มาพันหญ้าเนเปียไปปลูก
แม่อ่อนซ้อนดินเนาะ
อันนี้น้ำขึ้นยัง ย่ำน้ำขึ้นเพราะใส่ปุ๋ยอย่างยังว่ามันงามตัว
มันงาม
น้ำขึ้นมันเต็มไปหมดแถว น้ำฝายก็เอาขึ้น
ปีค่าขึ้นฮอดเทียงหุ่นเด้
เต็มไปหมดเลย จังว่ามันงามบ่ได้ใส่ปุ๋ยอย่าง
แต่ว่า10 ปีจากสิมีจะหนึ่งขึ้นฮอดเทียงน่ะ
ตั้งปีกับสองเทียสามเทียตั้งปีกับบ่มี
บอกง่าย
เพราะว่าฝนดีมันก็ขึ้น
นี่แหละพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากได้พันหญ้ากะ มาติดต่อได้เด้อค่ะบ้านพ่อมาแม่เพ็ญ ขอบคุณหลายๆค่ะแม่ละเอียดฟาร์ม มาชมสวนเพิ่นมาเอาพันหญ้าไหมค่ะแล้วอันเน็บหญ้าอยู่ในหันล่ะ เพราะว่าซอกแทรกเข้าไปเด้แม่ไปตัดเอาหมองมันล่มแม่เสียดายคันบ่ตัดมันก็สิเน่าถิ่มเนาะ
เราเนี่ยไปเนาะ
มีทีได้หลายแม่นั่นเอาไป
มันมีคนปลูกว่าที่ทางข้างคนเป็นดินได้แล้วมันอยากอันงามยากอยู่
งามอยู่
เอาขี้ควายแล้วใส่แม่
นี่มันโอ้ยดินมัน
เว้ยขันมันบ่มีเวลาสิได้คนกี่ข้วยมันดีจ้ะว่าแล้วกินข้าวกับข้าวเช้าเป็นข้าว
เอาลูกน้องเอาลูกน้อง
เที่ยง
เออ
ข้าวเที่ยงเป็นข้าวแลงเนาะ
เออ
แม่เลี้ยงฟาร์มก็เอาลูกน้อง เฮ้ยมาสั่น
ถ้าลูกไปโรงเรียนก่อนอยากพอแห้งแล้วไม่จ้าง
เอาจะคนเดียวนี่ลูกนะ
ลูกสองแล้วก็ว่าไปโรงเรียนเบิดนั่นแล้ว
ขอบคุณแม่ละเอียดด้วยค่ะที่มาซุ่มสวนหญ้าละกะ มา เอาพันหญ้ามือนี่แม่ค่ะ อยู่บ้านใดก็ค่ะบอกรายละเอียดเนี่ยค่ะ
อยู่อัน น้องเว้งหัวใต้
โอ้จ้าน้องแวงห้วยทรายตำบลเลยค่ะ
ตำบลชุมพร
จังหวัดร้อยเอ็ดเฮาเนาะค่ะเนาะ
อำเภอเมืองกระบี่เท่านี้ล่ะ
โอ้จ้าจังใดก็ขอบคุณหลายๆ มาส้มหัวสวนหญ้าได้พี่น้องแล้วก็รับพันหญ้าไปพันทอนนี่แหละค่ะไออยากถามแม่ละเอียดว่าอยากฝากเกี่ยวกับฟาร์มงัวบ่ค่ะคุยแน่ลูกแล้ว
ก็ฝากติดตามด้วยครับ
จ้า
ก็ ละเอียดฟาร์มควายงามเมืองวดีนะครับ
จ้า
มีพ่อพันธุ์รับผสมครับ
จ้า
ไปกับ
จ้า
ราคาเกษตรกรครับเริ่มต้น3,000
จ้า
บาท
อันพ่อพันธุ์อยากหูซื้อพ่อพันธุ์ค่ะ
เป็นคือยอดเพชรครับ
จ้าจ้า
ยอดเพชร
จ้า
แต่เขาไปเบิ่งได้ครับตอนนี้เพิ่นก็มีทายาทออกมาให้เบิ่งแล้วนะครับ
จ้า
เอาไปเบิ่งไปศึกษาก่อน
จ้า
ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับ
จ้า
พ่อไปหน่อยก่อน
จ้า คอยพัฒนาไปเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
มองน้อยๆอยู่แต่ว่า
จ้า
อัดแน่นอยู่คุณภาพ100%อยู่
จ้าจังใดก็มาติดตามส้มเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ครับ
แต่ว่าแม่ก็เคยไปส้มเพิ่นแล้วล่ะค่ะโอ้ยมาตรฐานอีหลีงัวควายเพิ่นก็โอ้ยสะอ่อนอยู่ค่ะสะอ่อนอยู่ หาทุนก่อนแม่ก็ได้ก็สิร้องเบิ่งอยู่แม่ค่ะหาทุนมาก่อน
บ่ต้องร้องดอกเอาอีหลีเลย
<laughs> หาทุนอยู่ค่ะ
คันร้องมันสิร้องเบิดปีเลย
จ้า
บ่ต้องร้องเอาอีหลีเลย
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อแม่ละเอียดฟาร์มเด้อค่ะโอ้อันเสียไปปลูกเนี่ยไปปลูกในฟาร์มเลยแม่นบ่ค่ะป้าหญ้าโอ้เพิ่นสิไปปลูกในฟาร์มเลยเด้อ
แม่น ปลูกไว้ให้
คือให้บ่ให้มันเบื่อคือเฮาคนเฮาน่ะกินแต่
ค่ะนี่
ต้องมีหลายๆอย่างนะ
เขาคนหลายมันก็เบื่อ
จ้าก็คิดว่าจังซั่นคือกันจัง
เบื่อ
แต่กินแพงโกลาแน่กินนี่แน่นี่แน่
ว่าปลูก เห็นบ่กิมมี่ก็ปลูกไว้เด้
กิมมี่ลูซี่อยู่หันเพียงโบล่า
บ้านนี้ แม่น นี่รู้ซี่กัน
นี่เปีย
กาว่านี่แน่กับเขาปล่อยลูซี่บ้านนี้กาว่านี่แน่ก็ไปเกี่ยวกิมมี่แหม
วันดีขึ้นดีเขาโคกินยาเพก
ซับกัน แม่นบ้านนี้หญ้าเพียกันละดอนนั่นแม่ล้อมไว้เห็นบ่
อันนั้นของเจ้าบดอนนั่น
ของแม่ของพ่อแต่ว่าของเจ้าของเครื่องหนึ่ง
เอา พากันเว้าอยู่ที่ว่าเอาคนหมอเลี้ยงควายดีเขาบอกควายมาเลี้ยง
เออ ก็เลยว่าว่างๆก็สิไล่ขึ้นไปปล่อยไว้หั่น คันเฮาเวียกไปเวียกหน้าแน่เฮาก็ฟ้าวกะซับให้มันหั้นนะ
อัน ควายเจ้าตัวเดียวกัน